หลายคน inbox เข้ามาถามในเพจ STEPHOME นะครับว่างานต่อเติมบ้านเนี่ยราคาเท่าไหร่ แบบนี้ราคาเท่าไหร่ แบบนั้นราคาเท่าไหร่นี่เป็นคำตอบที่ตอบได้ยากมากเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราต้องทำการสำรวจพื้นที่หน้างานก่อนว่ามันมี condition ใด ๆ บ้าง อย่างเช่น หน้างานตรงนี้อาจจะมีเป็นพื้นที่หลังบ้าน อาจจะต้องมีทำการทุบรื้อก่อนที่เราจะทำการออกแบบนะครับแล้วคราวนี้สิ่งสำคัญของการต่อเติมบ้านเลยก็คือ มีโครงสร้างเสาเข็มอยู่ สอง แบบ ก็คือให้เลือกก็คือมีเสาเข็มสั้นกับเสาเข็ม micropile นะฮะถ้าทำการต่อเติมเป็นห้องอะไรแบบนี้เนี่ยผมแนะนำเป็นเสาเข็ม micropile เท่านั้นเลยนะ เพราะมันมีโอกาสทรุดตัวได้น้อยกว่ามากๆนะครับในการที่เราจะประเมินราคาได้เนี่ยเราต้องมีแบบที่ชัดเจนก่อน แล้วเราจะทำการประเมินเป็นรูปแบบของ บี โอ คิว เป็นรายละเอียดแบบโครงหลังคาอะไรยังไงราคาเท่าไหร่ ใช้วัสดุใด ๆ บ้างนะฮะราคาหลังนี้ต่อเติม สามแสน บาท บางทีไปหน้างานจริง มันอาจจะเป็น สี่แสน หรือ ห้าแสน ก็เป็นไปได้นะครับผมและความสำคัญในการประเมินราคาเลยนะฮะก็คือการเป็นบริษัทก่อสร้างหรือเป็นผู้รับเหมาเนี่ยนะฮะก็คือมีการเรียกราคาที่ชัดเจนมีมีสัญญาที่ชัดเจน แล้วก็มีราคาที่เป็นธรรมนะก็คือไม่ได้แพงเกินไป ไม่ได้ถูกเกินไปจนทำไม่ได้ ถ้าเราเรียกราคาถูกไปเราอาจจะทำต่อไม่ไหว มันจึงเกิดเป็นปัญหาผู้รับเหมาทิ้งงาน ที่แบบว่ามีให้เห็นกันอยู่ทั่วไปในประเทศไทยนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เราจะเสนอราคาเนี่ยเราต้องมีความรู้ที่ชัดเจน แล้วก็รู้ด้วยว่าเราทำไหวไหมจบไหมนะอันนี้ก็คือข้อสำคัญในการที่เราจะประเมินราคาให้กับลูกค้านะครับ